นะฮะข้าวมื้อเย็นน้องปั้นแป้ง เกือบสามทุ่มครึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้กินแครอท อะไรลูกอันนี้ชอบกินกรอบๆ เห็ด เข็มทองทอดชุบแป้ง อันนี้เหลือแต่แป้งครับมีเศษน้องปั้นแป้งฟาดเรียบหมด ไหนน้องแป้งทำหน้าคิงคองให้พ่อดูดิ นะ ไม่สวยลูกหน้าคิงคองไงนะ เอาใหม่นะหน้าคิงคองไงนะ ยัมมี่ไหมคะ เยี่ยมก่อน เยี่ยม เยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมโอ้กรอบกรอบมากเลยเนาะ เออเนี่ย อ๋อมีอาปากให้แม่ดูด้วย ดูกล้องนี่ลูก ยัมมี่ก่อน
อย่างนี้
ข้าวมื้อเย็นนะคะบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ